สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนแรกมื้อวันที่สิบนะประมาณนี้พอวันที่สิบวันที่สิบวันนี้แหละ น้องผางก็ได้ลงตลาด ตอนนี้ก็เข้าครัวทำกับข้าวก็คือผัดผัดคะน้า คะน้าหมู พาแม่ไปตลาดอีแม่ก็วิ่น <laughs> วันนี้นะก็เลยอีแม่ก็เลยได้เศร้าอยู่ท่านพี่น้องอยู่วันทาน
อืม
น้องผางกับลูกกับไอ้มาดก็เข้ามาก่อนเข้ามาแต่งอยู่แต่งกินก่อน ถ้าชีเผาอีแม่อยู่พุ่นเบิดทุกคนกับลูกมันเขามาส่งนมยากค่ะก็เลยต้องเข้ามาเฮ็ดกับข้าวก่อนบางที่ก็อีแม่เราน่าจะได้เข้ามาอยู่แหละวันนี้นะถ้าเบิ่งก่อนถ้าเราเข้ามาได้ก็คือ น่าจะอัดสามเข้ามาละให้คำนางจับทางหลังอะนะ
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดกินแล้วค่อยโทรหาเราใหม่
ตอนนี้เราก็ มาแต่งอยู่แต่งกินท่าเพิ่นนะครับเพื่อเพิ่นเข้ามานะครับพี่น้องโอ้ อาการเราก็คือ ตอนที่อ้ายมาส่งละบาง แต่บ่หนักส่ำนั้นดอก
อ๋อแต่แต่บ่นักคือบ่นั่นแม่นบ่
เพราะว่ามันมันไกลเนาะ บ่บ่บ่ปานนั้นตอนเราคักกว่านี้
อ๋อ
ถ้ามันขี่ไกลเด้อแปดจากท่าแขกมามันแปดสิบกว่าโลพุ่นอันนี้มันยี่สิบโล
อือ
ว่าเป็นนั่นนะครับพี่น้อง เลือดจางมันเฮ็ดให้วิน
แม่นแล้วความดันเราต่ำ
วินง่ายครับ
เราคนจ่อยๆนะ
ความ ความดันก็ต่ำ พี่น้องก็สิเฮ็ดนี่ล่ะโอ้กินข้าวก็บ่แซ่บดอกแต่ เพื่อคำนางเข้ามานะครับคำนางก็อีพอออกไป อยู่นำ
อืม
กาสิได้นอนพุ่นหรือบ่นอนผมก็ รอเบิ่งอยู่ครับ ก็ต้องโทร
เออเออเออ
เช็กกันเรื่อยๆ อันนี้แม่ ฮะนอนพุ่นบ่ นอนพุ่นก็ได้ดอกมันบ่นอนดีนะครับรถเท่ากับจอดที่พุ่นล่ะ
อืม
ปานญาติพี่น้องกันนะครับ ติดริมน้ำเซบั้งไฟ นึกว่าสิ บ่วินนะพี่น้อง
เออ
ถ้าผม รู้ว่าเราไปสิวินผมก็บ่พาเราไปนะผมก็ รู้สึกผิดอยู่พาเราไปวินนะครับ นึกว่าเราสิบ่เป็นหยังขี่รถจากอุดรไป
เกี่ยวจากนครพนม
ไปอุดรอุดรมานครพนมก็บ่เป็นหยังแหม
แม่น
สองร้อยเกือบสามร้อยโลบ่เป็นหยัง มาวินก็ไม่วินจ่อๆเนี่ย มันก็จังไดครับพี่น้อง เที่ยก่อนล่ะใครอยู่แต่มีลูก นะครับมีคำนางกับคำผางอยู่นำ ก็ใครครับเที่ยก่อนผมหนักเลย มี มีผมแล้วกับไอ้วุฒินะ ไอ้วุฒิอยู่นำกับใครอยู่ เรื่องเส้นทางมันก็บ่อยากลำบากคือเก่านะครับพี่น้องเที่ยก่อนโอ้ท่านเส้นทางยาก ฝนตกนะครับต้องได้ขี่เรือข้าม อย่างหลายๆอย่างนะครับมัน บ่ราบรื่นปานใดเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ครอบครัวไทยลาวเฮาเด้อครับ แต่เบิ่งอาการแม่เฒ่าผมเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องให้เราเข้ามาก่อน ถ้าเบิ่งอาการของเราก่อน เฮ็ดแต่งอยู่แต่งกินทานแล้วครับเด็กน้อยก็อยากเข้าแล้วน้องท่านว่าก็อยาก ท่านว่าก็สิเป็น อืม แฟนน้องคำนางกับหนึ่งคอไว้ทานะครับ
เต็มเลยอ๋อระปัวละ
พัดมาวางเอาพัด สำใดกับสำนั้นเนาะ มีสำใดกับพัดสำนั้นแหละไม่ได้เจ๊ ว่าที่ พาน้องไปซื้อรองเท้าสตั๊ดนะครับก็เลย คิดแผนเลยสิพาไปเอ็ดอิหยังไงละอย่างว่าสิพาไปกินข้าวกินน้ำ
แม่ก็ยิ้ม
แม่น ว่าสิไปซื้อสตั๊ด ว่าสิพาไป กินพิซซ่าหลายๆอย่างก็ ผิดแผน
แม่
บ่ได้วิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดจ่อยหยังจ่อยนะพางเนาะ
ที่แรกก็สิพาน้องกับแม่ไปเที่ยวแถวยมราชนั่นแหละ
แหม่ไปยมราชมา
เขาจะพาไปกินพิซซ่าไปกินข้าวผัดอีหยังนั่นแหละ
มันก็เลย ผิดแผนนะครับพี่น้อง เราอยากพาเพิ่นไปกินของแซ่บๆนั่นล่ะ แต่มันบ่แม่นนะครับพี่น้อง
วินก่อน
โอ้ผมก็ เสียใจพี่น้อง แต่ จั่งใดล่ะ เนาะ คันรู้ว่าเราสิเป็นจั่งซี้บ่พาเราไปดีกว่าเราซื้อมาให้เรากิน ก็แม่นว่าให้เราไปกินของแซ่บๆให้เรา เฮ็ดหยังให้เราเลี้ยงไปกินเนาะ
โลกเพิ่นหูเปิดตาแน่นะ
แม่น
สุดท้ายก็ที่แขนเนาะเราก็วินนะเรา
มันก็วิน
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
เด็กน้อยก็บ่ได้อิหยังเลยพี่น้อง
มื้อนี้แหละ มีแต่มื้อนี้แหละเรากินข้าวบ่ค่อยแซ่บนะเราอะ
แม่นเราก็ต้องเบิ่งพ่อแม่เราก่อนล่ะ
แม่
เรื่องอื่นบ่สำคัญนะครับพี่น้อง เรื่องอยู่เรื่องกินเอาไว้ทีหลังใครอยู่เด็กน้อยเราก็เข้าใจอยู่น้องเขาก็เข้าใจเขาก็บ่ยากดอก
เขาบ่ยาก เข้าใจ
มันก็เสียใจเยอะจำเป็นแล้วพี่น้อง จำเป็น
ไปเบิ่งงานไป
หาพ่อบ่อ่ะสันว่า สันว่า สันว่าสันว่าเขาเขาอยู่บ้านนาท่านได้ลูก โอ้โอ้เฒ่าว่าเป็นหยังดอก เฒ่าว่าเป็นหยัง เงี้ย เฒ่ายึกว่าเป็นหยัง ตบมือแปะแปะเดียว ตบมือแปะแปะครับ
แอบ
เดี๋ยว ถ้ากินเขาเด้อนมๆจะให้ ให้พางเฮ็ดนั่งกินจะกิน หิวข้าวไปเจ๊ เดี๋ยวถ้ากินข้าวก่อน น้องเพิ่นมีคนหูนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งวิธีการผัด ผัดโดย ใส่น้ำมันบ่มีน้ำมันบ่
นี่
ใส่น้ำมันจักหน่อยเนาะ มันเฮาคั่วใหญ่นะครับพี่น้องเฮาซื้อของเบิดก็เบิดหลายมื้อนี้เบิดเท่าไหร่
นี่เขามาแล้วเด้แม่นบ่
เอามาไป เอามาไป
พวกคนเดียวบ่
อืม แต่ก็สิไข้แน่ล่ะมันสิออกเอาเครื่องเราก็บ่รู้จักเนาะ
ไปหาถามพี่พ่อ
พ่อเฒ่าผมก็เข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้ เราว่าอาการไข้แนวนะครับ แต่ น้องคำนางก็อยู่น้ำอยู่ ไข้แนวเราก็เบิ่งอาการไปเรื่อยๆนะครับ
มังคุดนักพันชาวพันหนึ่งตัวจริงๆชาวพัน
กัน ว่านั้นก็นอนหุ่นก็ได้ครับพี่น้อง มันดึกแล้วมันก็หนาวบ้านญาติพี่น้องก็บ่เป็นหยังดอก บ่เฒ่าเข้ามาแล้วหยอกหลาน
อืมอืมอืม อืม
ฉันว่าเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ป้าป้าป้าอย่าอย่าบัง
อืมลองต้องทางนะครับพี่น้องมาทางกัน มากินอยู่บนนี่ นะครับพี่น้องผมผมสิ ข้าวคั่ว เฮ็ดน้ำกินให้ น้องๆกิน พริก กระเทียม กระเทียมมีไหม กระเทียมมีบ่พ่อ กระเทียมผมผ่านไปซื้อมาบ่
นี่ วี
กระเทียมมีไหม
ลาบเทียมเป็นลาบ
กระเทียมมีบ่ ผมเข้าคั่วเองเลยมื้อนี้มา
พ่อเห็นไอ้ปกหมอนลงก่อน เตรียมก่อน
กระเทียมมีใส่
เงินเขาจะทอนไหมไอ้ใส่ได้ใส่ผมไหมบ่
นี่ละ
แค่นี้วะ เตรียมงานแพ็คหาซิปด้วยนะเอาเงินทอนมาแค่นี้เป็นบ่
ฮะ
แพ็คน้ำมานะไอ้ยังไม่ได้ซื้ออย่างมันบ่
เออ
น้องเอาไปแสนไอ้เด้
หมอ
อยู่ในตลาดน้องเอาไปหาซิปให้ไอ้
ก็ซื้ออันนั้นเด้ก็ซื้ออันนั้นเด้
อะไร
ก็ซื้อไอติมมันกระแลมเด้
อ๋อ เอาเจ้า เดี๋ยวปองหมอนแล้วก็ทอน
อย่ารออันนั้นกันครับ รอกระเทียมก่อน คน
กินนมไหม
เอาคั่ว
กินนม ก็ดีอยู่นี่เด้อ
ข้าว ผักคะน้านะครับพี่น้องต้องทานเงย เอาน้ำสั้นหน้านะครับ ครอบครัวจำเป็นผมก็พ่อเฮ็ดได้เยอะใน ก็พ่อเฮ็ดได้เขาแบ่งบอกภาระกันไปครับเพราะว่า มันนี่ผู้ใดเฮ็ดผมก็ต้องเฮ็ด แม่ไม่สบาย เครื่องอาจจะบ่ครบปานใด อันนี้ นี่เป็นน้ำมัน น้ำมันพืชนะครับนี่น้ำมันพืชกล้วยบานาน่านี่กล้วยบานาน่า มาเอามาจี น้องจีเป็นมือกล้องไงนะครับ น้องจีเป็นมือกล้องให้ ใส่น้ำมันพืชนิดนึง เอาไว้ใกล้จี เดี๋ยวผมอีกอะไรนะเบิ้งนี่ ผมหนาที น้ำมันพืชลงก่อน นะครับ มันพืชแล้วก็ที่ใส่ อันนี้ครับ พริกพริก พริกกระเทียมลงไป กระเทียม อยู่บางนอกผมก็เฮ็ดกินนะครับพี่น้องถ้าอยู่บ้านบ่ค่อยได้เฮ็ดครับ ให้น้องบางเฮ็ดนะครับ เอาเนื้อ เนี่ย ไอ้จีเป็นมือกล้องนี่เนี่ย <coughs> ขออภัยครับ เนื้อกับครัว ขยับไปอีกอะไรพี่เกียรขยับมาเห็นอ่านเออขยับไปเออเห็นบอกครัวครับขยับไปเออประมาณนั้นแหละโอเค จีเป็นมือกล้องนะหอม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 
ตอนแรกแรกมันออกหน่อยๆละถือว่าง่ายนี่
หอมหอม อันนี้คือผัก ผักคะน้าครับบักเขือนะครับผักคะน้ากับบักเขือเออเดี๋ยวเปิดจากมุมกล่องนะครับคอยเรียนรู้กันไปครับ เป็น ซอสหอยนะครับ ซอสหอยนางรม มีดอีกวะ น้องเจ้า
ตับ
บ่ดับดอกมันนั่นอยู่ที่แตะหน้าจอมันมันก็นั่นเออ ไม่ดับดิ หน้าจอดับเลยสิ ถ้ามันดับก็แตะหน้าจอมันไหนโจ้ หายัง
เป็นแม่ครัวนะ
กำลังทำงานแล้วค่ะวันนี้
ได้เป็นแม่ครัว โอ้
เอาผักใส่ไปสิ
ยังยังยัง
ใส่น้ำมันด้วยมัน
ใช่ จุดนะ
นี่มันหอยพ่อใส่ที่พอหามันชิ้นมันหมาดก่อนใส่ไข่ใส่แล้วมันข้าวเลย
เห็นบ่
แมน น้ำมันหอยไปใส่ทีหลังก็
อืมเอาแม่ครัวตัวจริงมาแล้วครับพี่น้อง แม่ครัวตัวจริงมาแล้ว
ผัดมันหมาดก่อนแล้วที่ใส่ตรงนี้แล้วใส่ผง
ยังบ่ใส่ แม่ครัวตัวจริงมาแล้ว ลูกเลย ได้วาง
เกะ ผัดมันมันหมาด
เอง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 
เอาโจรลักไก่กับแม่ตัวนี้
อะไรละไก่อ่ะ
นี่ดิ โจร เอาปุ่มหนามันเอากับโจรเด้อ ดู
เอาน้ำมันใส่เลย
ยังใส่แล้ว
คือเลย เขาวัน คือเลย เตะไก่อย่างก่อน
นี่แหละ
แต่เศร้าว่าพาเด็กจับไก่แต่เศร้า
โอ้แต่เช้าแต่เช้าเขาตอนแรก
พาเดียว พาเดียวมาเตะไก่
เขาตอนแรกเขาจะพักผ่อน ไก่กับบายแล้วบอกของไร
ทางไม่ไทยไม่ซอยหรอกครับพี่น้อง
เรียนพักผ่อนไล่เบิ่งจะลงเรียนนะ จะกระจำมา
อ้วน ยันเฮ็ดบ่ถือใจเพิ่นมันมา
โอ้บอกเห็น
เองเลย พี่ถือเนี่ย โอ้ยล้างหน้าก็เจ็บตา
ฝันตัว
โอ้
แสบตาที่ไอ้ ใครไป ใช่บ่ล่ะ
เย็นรถ
ปัญญาไม่ผัว ไม่กลัวลูกจะเข้าโรงเรียน ไอ้ที่จะพัง แล้วกูเอาเงิน
มันเด็กหน่อยคือหลายแต่ อืม
ใส่ เขาก็ไม่เรียนน้ำเกี้ยวกันเด้ เติมน้ำน้องหอมหมูมันสุกก่อน
อืม
เป็นหมูให้จังเอาผักอันนี้ใส่เอาแต่ก้านมันใส่
เข้าก่อนเว้ย
ก้านมันอันสุก
อืม
ปวดนี่ไป
เงินกูดีวันนี้สูง
เครื่องบ่ครบปานใดนะครับพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดน้องหาบ่เฮ็ดคือเอา ผมบ่เฮ็ด กินได้อยู่ แต่ว่าเป็นมืออาชีพนะพี่น้องเฮ็ดกินเจ้าของก็ได้อยู่ น้องพางมันสิรู้ วิธีการเฮ็ดครับหลักการผมก็เฮ็ดเดาๆของผมนั่นล่ะ เห็นแต่แซ่บบ่จิ
เข้าก่อน
เห็นแต่แซ่บบ่นี่นี่มือกล้อง มันบ่ค่อยปากนะครับเฮ็ดงานเก่ง ที่ มันมาทางโทรหาแม่บ่
ใส่แป๊บ
บ่
ใส่ใส่
เอามันกดโทรไป
ตะขา
บ่ได้เปิดบ่ได้เปิดฮอตสปอตเด้
ติ
แหล่ง
นี่
พกปันสามน้ำอะไร
อืมเอาเสียงแกมึงเด้อ
แล้วผัวสางมาต้นเอาสางมาต้นไปขายซุปเปอร์ไลท์จะได้ตีนกัน
เอาตัวนี้ เนี่ย
เปิดไปไปไหน
อืมแม่นโทร เอาน้องบางมันสิโทรไปหาแม่นะครับเบิ่ง
ไปไม่คิด
ตามข่าวไปลุ้นนำกันนะครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดอาการ
กลัวแม่สะใภ้
เออ
ไปได้ได้ละไอ้แม่ไข่เนี่ยแล้วบ่ล่ะ
เออแล้วใครเนี่ยแน่แล้วทำได้อย่างนั้นละ
สิเข้ามาหรือนอนพุ่นล่ะ
แต่ก็ว่าเบะ ที่เขาที่นอนบอกว่าสาวบุ
อืม
บ่บ่เข้ามาก็ได้มื้ออื่นเช้าเข้ามาก็ได้ดอก
เออเดี๋ยว
เอาติเจ้า
หนาว
ประชิดเด้
อยู่ในเฮือนแล้วมึงแช่ผัว
ไปยอมมาเลย
มึงแช่ผัวมึงออกไปหาเอาเลยเฮ็ดจังไดอีแม่นอนนอนน้ำเขาบ่
จัก เบิ่งดึกคุราเบิ่งดึกคุยเบะใครเนี่ยจังเข้า
เออเออเออ ฉันเป็นจังไดโทรหาเอ้ย
เออเออเออ
โทรหาเอ้ยอีกเด้อ
กินสู่เขาแล้ว ลูกเห็ดกินสู่เขาเลยล่ะ
เออเฮ็ดกินเด้อกำลังเฮ็ดกินอยู่
เฮ็ดกำลังเฮ็ดกินอยู่ นะคนโจ้
นมหนอจากปาก
บ่อยากยัง
ไปร้านไป
ไปกล้วยร้าน
ไปร้านไปไม่เห็นดอก
ฉันเป็นแม่ครัวเอาลูกได้ลูกมาแล้วสองคน
นะ วันนี้หุงข้าวเจ้าเลยแหละ
อืมบ่เป็นหยัง
อืมหุง
อันนี้เราซัดอยู่
หุงกับประทานเนาะ
มันมากิน
ลูกกูไม่เคย
อย่าพี่น้องหน้าตา
หน้าตาไป
พัฒนาจำเป็น
เครื่องกับบ่ค่อยครบปานใด
เครื่องบ่ครบก็บ่เป็นหยัง
บุฟเฟ่พักหน่อยนึงเพราะว่าคนหลาย
อืม
มันหวานนะผักกะหน่าเลย ต่าง
น้ำปลาก็บ่มีเนาะ
มองมีเกลือแทนจ้ะ
ไม่ใช่เล่า
ตักนะครับพี่น้อง ตักให้น้องๆไปกิน
ย่า
เอามานี่
เลยแดงนี่ไปบ้านน้องแป้ พาไปเลี้ยงแบ้
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูก
เบะเบะ เบะเบะหามันตบบัวไปย่างหาบ่อยก็มือ มือเบะเบะ เฮ้ย เฮ้ย เบะเบะมันมัน ไปก้นเรา เราไม่มีน้ำ
อ่ะ
เขาก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต่วันในท้ายนะครับน้องพางหิวข้าวแห้ง ลืมทายไว้นั่นเพิ่นว่า
อยู่ของแห้ง
มาซัดนี่ต่อ
มักทุแห้ง
อืม
เดี๋ยวยังขอปากลานเด้อ
แซ่บ เอิ้นอิหยังบักถั่วแระคือกันบ่
อืม
ถั่วแระ
บางคนก็เอิ้นมากระแตบ
อืม
เอาเลย
ผู้เวิร์นมากระแตก
เออว่าซาวซีไปหยังไดเราสิพาเพื่อนไปหยัง
อือ
ลงไปกินเบียร์
ฮะ
กินเบียร์ใกล้
เฮ้ย มีงานอิหยัง
อืมงานดองเขา
งานดองไผ
ดองไอ้แก้ว
เอ้าคือทันได้แล้วอยู่บ่
อ๋อเขายังลินเนาะมึงเขา
หึ
ให้เขาลินเนาะ
อืมเพิ่งมากินเบียร์
ยาวยังเขาปากลานเด้อ
ราดดองกันได้แล้วอยู่มันก็ยังกินลงไปเนี่ย กินก็ได้วะเด้
ตอนให้มาก็ยังเสียงตู้เลย
เขาไอ้มากไปมันจะถ่ายเอาเขามาม่วน
อืม อ่ะ
บางแก้ว
เนี่ย
ข้าเขามักม่วนเขานะ บ้านเดียวยังเต้นกัน
เนี่ย
เต้นไปคือบ้านห้าเขาเต้น
เป็นแดนเล่นบ่
อืมเขาแบบ แบบเขาเขาเต้นแบบไม่แม่น แบบเต้นเล่นแล้วเปลี่ยนโฮแบบเฮาเขาแบบเต้นมีย่างสะเขาเลย
อือ
เต้น พ่อก็ดอเลย
อืม
จะได้มาสั่งจะได้มาสั่งอย่ามาสั่งเพลงนะ
อืม
เอายังเขาปากลานเด้อ
แอฟจี้บ่
อีกับโจ
อืมสัตว์เอาสัตว์เอาเลย
อืม อืม
ผู้เดียวพี่น้อง
กอง
มันหิวเขา
โดนแล้วไม่ได้กินอยู่ไทยหมูแม่นมากอันชีเลย มากน้อยไป
มึงมัก แม่นมึงบ่สมบูรณ์ มักน้อยมึงเนาะไงพี่น้องมึงมักไปพี่น้อง
หมักไงไง ไงมันก็ต้องตรง
แกะแกะแกะด้วยบัดนี้
แกะโชว์ว่ะ
หนึ่งเอาผู้เชฟ
อืม
น้องมึง
อ่อนอีกหนึ่ง
เออเนาะ
หนึ่งเอามันก็อ่อนผงหอม มันขึ้นถั่วดินนี่แหละ
น่ะมันบ่ แซ่บ สรุปอีแม่เราก็สิ
นอนอยู่พุ่นแหละ
นอนบนนางสิเข้ามาเนาะ
แม่น มาก็นอนน้ำพี่น้องอยู่พุ่นแหละเขาเจ้าสิลงมานอนน้ำร้อน สันลง เราก็นอนพุ่นละ ถ้าเราจะเอาไปนอนน้ำเล่าค่ะบ่ได้เด้ยากลุกเด้
สุขภาพเราก็บ่ แม่น สุขภาพเราก็ นั่นคือเราเป็นโรคนั่นแหละพี่น้อง ความดันต่ำ
อืม อืม เม็ดมันนะ
อ้าสะออนเนาะเม็ดแหม
เม็ด เม็ดมันถั่วแห้งนะ มีไง มาหาแม่แล้ว
ท่านว่ามาแล้วคนนะท่านว่ามาแล้วอยู่กับ อยู่กับนาเบา มาเร็วไปบ้านนาท่านมาแล้วบอ ซินดี้เอ้ย ซินดี้ ไง เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เช้านาฮี
เออ
มาแล้
เอาให้หลานกิน
ว มาได้ใช้ลูกเงี้ย ปากเด็มเด็ม นั่นนะ
หนักไปนะ
หนัก หนักเด็กหน่อยหนักเด็กหน่อยเด้
อืม หนักง่ายๆ ปอ
บ่เด้
พุ่นน่ะ
เงี้ย กินยังกินยังมันมึงพี่น้องเปียก อย่าบุญซุปหนึ่งเลยครับพี่น้อง บรรยากาศ ยามค่ำๆนะครับพี่น้องตอนค่ำๆกับประมาณ ทุ่มเศษๆนี่นะพี่น้องทุ่มเศษๆ กองไฟ อยู่เงียนครัวบรรยากาศบ้านๆนั่นแหละพี่น้อง วิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ สั้นว่า เงื่อมอื่นก็ ค่อยว่ากันนอนเลี้ยงอีแม่ แล้วก็อาการเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆอีดอกพี่น้อง
เราเซาเวนนะแต่เราไปอยากเข้ามาเราหนาว
เราเซาวินเราแต่เราบ่อยากเข้ามา
เราหนาวเลย
เราหนาว
น้องจี้กินผู้เดียวจี้ของน้องเออ
ร่างก็กิน
ค่อยๆอุ้มแน่
กล้าอุ้มเราได้ปะเนี่ย บ่อิ่มง่ายบ่ล่ะ เอามันเบิดเลยเอา ลุยต่อ
อันใดลูก ให้แม่บ่ลูกพอแล้วบ่ลูก พอแล้วเบ๊ะบ่ลูก พอแล้วเบ๊ะ เอากินลายเด้อเบ๊ะ
บาบาบา